จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึง 2 เรื่อง 2 คอนเทนต์ด้วยกันในคลิปเดียวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะขอไปพูดถึงข่าวของนางเอกสาวมุกดานรินทร์รักนะครับที่ว่ามีข่าวไปทานข้าวกับหนุ่มไต้ฝุ่นนะครับแล้วก็เดี๋ยวท้ายจากข่าวนี้จะไปทำการรีวิวละครบู๊เรื่องใหม่ร้อยป่าไปในคลิปคลิปเดียวกันเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวขอไปพูดถึงข่าวของมุกดาก่อนแล้วกันนะข่าวนี้ต้องบอกว่าไม่ค่อยถูกใจแอดเท่าไหร่ ล้อเล่นนะครับเครดิตข่าวจากดาราเดลี่นะครับผมเขาได้บอกว่ามุกดารับแมนแมนทานข้าวไต้ฝุ่นตอบชัดกรณีปากแข็งไม่เปิดตัวมุกดานะครับผมใครต่อใครตกหลุมรักเธอคนนี้แบบหมดใจสำหรับนางเอกสาวหน้าใสมุกดานรินทร์รักแต่อยู่ๆกลับมีตาดีเห็นมุกดาไปเดินห้างกับหนุ่มหน้าใสไต้ฝุ่นรักเพชรเอ๊ะหรือว่าจะควงกันไปดูหนังว่าแต่อะไรยังไงนางเอกสาวชี้แจงโลดไม่ได้ไปดูหนังไปเที่ยวกินข้าวกันรู้จักเป็นพี่น้องมีปรึกษาเรื่องไปหาหมอก็แนะนำหมอมาให้เขาเป็นพี่ที่ดีถามต่อว่าไต้ฝุ่นเคยแซวให้มาถามถึงความสัมพันธ์แจ้งว่าคือไม่มีอะไรเราสนิทใจเจอกันเป็นเรื่องปกติทั้งพี่แบงค์อาทิตย์พี่มิกกับทุกคนร่วมงานกับใครถ้ามีเวลาก็เจอกันถูกมองฝ่ายชายไม่อยากเปิดตัวมากเพราะมุกดาเป็นถึงขั้นนางเอกดังยิ้มพร้อมแย้มเขาเป็นสุภาพบุรุษยังเป็นพี่เป็นน้องกันไปตอนนี้มีคุยกับใครไหมก็มีคุยบ้างแต่ยังไม่ใช่ถ้ารู้สึกไม่โอเคไม่คุยกับไต้ฝุ่นมีโอกาสพัฒนาหรือเปล่านั้นเป็นพี่ที่ดีคุยแล้วค่อนข้างโอเคตอนนี้ยังไม่มีอะไรอย่าเพิ่งรีบตอบชัดนะครับผมสำหรับใครๆเนี่ยที่หลงรักสาวคนนี้นะครับผมมุกดานรินทร์รักบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างหนุ่มไต้ฝุ่นเนี่ยก็เป็นพี่ที่ดีคนหนึ่งนะครับมีคุยกันมีแนะนำกันแต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีอะไรยังไม่รีบนะครับผมก็เจอกันบ้างกับแบงค์อาทิตย์เนี่ยก็เจอกันบ้างมิกทองระยะเนี่ยก็เจอกันบ้างไต้ฝุ่นก็เช่นเดียวกันนะครับผมก็สบายใจกันได้นะครับทุกคนโอเคไปพูดถึงละครบู๊เรื่องใหม่ที่เราเนี่ยได้ดูกันไปแล้วนะครับผมนั่นก็คือเรื่องร้อยป่านั่นเองนะครับร้อยป่าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นค่ายละครของทางช่อง3เนี่ยมาทำให้กับทางช่อง7นะครับหลายๆคนก็ลุ้นอยู่ว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าใช้เวลาถ่ายทำค่อนข้างนานและเพิ่งได้ดูกันนะครับเป็นค่ายของคุณอาเศรษฐานั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าผมเนี่ยดูแล้ว1 EP 2 EP นะครับผมก็ถือว่าเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผมคะแนนรีวิวเต็ม10เนี่ยผมให้9เต็ม10กันไปเลยนะครับเพราะว่าถ่ายทอดออกมาค่อนข้างที่จะดีเดี๋ยวขอพูด1คะแนนที่ผมหักคะแนนก่อนแล้วกันนะครับผมก็ต้องบอกว่าผมขอหักคะแนนของตัวนางเอกแล้วกันนะครับปูเป้เกษรินนะครับเพราะผมว่ายังรู้สึกว่า ปูเป้เนี่ยยังมีบางฉากนะครับผมที่ยังรู้สึกว่ายังไม่ค่อยอินกับการแสดงของนางเอกคนนี้เท่าไหร่ถ้าผมพูดแล้วไม่ถูกใจใครเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยกันถ้าใครบอกว่าเอ้ยปูเป้แสดงดีแล้วอะไรเงี้ยผมคิดว่ายังรู้สึกว่ายังได้มากกว่านี้นะครับผมยังรู้สึกว่ามีบางฉากบางตอนเนี่ยยังไม่ค่อยรู้สึกอินกับการแสดงของปูเป้แต่ข้อดีว่าใช่จะไม่มีนะครับปูเป้เล่นบู๊เรื่องนี้ชอบมากเลยกับการบู๊ของปูเป้รู้สึกว่าแข็งแรงดีถึงจะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆแล้วก็เตะทุ่มผู้ชายตัวใหญ่ๆแต่ผมรู้สึกว่ามันดูไม่ค่อยโอเวอร์กับฉากที่ถ่ายทอดออกมานะครับแตกต่างจากค่ายอื่นที่เอาผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ยมาสู้กับผู้ชายตัวใหญ่แล้วบางฉากเนี่ยมันมุมกล้องอ่ะมันดูไม่ค่อยสมจริงแต่รู้สึกว่าค่ายนี้ทำเนี่ยก็โอเคนะไม่ว่าจะเป็นฉากบู๊ของผู้ชายหรือผู้หญิงและการดำเนินเรื่องนะครับผมไม่ช้ารู้สึกว่าการดำเนินเรื่องเนี่ยกระชับนะครับผมแล้วก็น่าติดตามคือถ้าละครเรื่องไหนทำให้เราดูแล้วเราอยากนั่งดูต่อยาวๆเนี่ยผมรู้สึกว่าละครเรื่องนั้นเนี่ยค่อนข้างโอเคแล้วร้อยป่าเป็นอีกเรื่องนึงที่ผมชอบนะครับผมรู้สึกดูแล้วโอเคสนุกดีนะครับส่วน character ของเสือกินศักดิ์นะครับที่ใครหลายๆคนบอกว่าไม่ตรงกับนวนิยายเสือกินศักดิ์เนี่ยต้องเป็นคนขี้เหร่ส่วนบิ๊กเอ็มเนี่ยเป็นผู้ชายที่หน้าตาหล่อเกินไปสำหรับ character เสือกินศักดิ์แต่ผมคิดว่าเสือกินศักดิ์ใน character ของบิ๊กเอ็มที่มารับบทนี้นะครับค่อนข้างที่จะโอเคเลยเพราะว่าบิ๊กเอ็มเป็นคนที่เคร่งขรึมนะสายตานี่ก็ดูแบบว่าค่อนข้างที่จะโหดแล้วก็เด็ดเดี่ยวเหมือนกันนะครับคือเล่นเป็นเสือกินศักดิ์เนี่ยผมคิดว่าเขาเนี่ยดูน่าเกรงขามเหมือนกันผมว่าเหมาะกับบทนี้นะแล้วผมคิดว่าฉากบู๊ของบิ๊กเอ็มในเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดีกว่าหลายๆเรื่องที่บิ๊กเอ็มเนี่ยเล่นมาเลยผมถือว่าองค์รวมของเรื่องร้อยป่าเนี่ยโอเคนะครับผมก็เลยมอบคะแนน9เต็ม10ให้ใช้คำว่ามอบเลยเหรอบอกว่าให้คะแนน9เต็ม10แล้วกันนะครับผมทุกคนล่ะครับผมให้คะแนนเท่าไหร่กับละครบู๊เรื่องนี้นะครับผมก็ลองคอมเมนต์ลองแชร์ความคิดเห็นกันดูเพราะว่าโดยรวมเนี่ยผมคิดว่ามันโอเคเลยอาจจะไม่ต้องฉากบู๊แบบโอ้ยอลังการระเบิดภูเขาเผากระท่อมอะไรแต่ผมคิดว่าการดำเนินเรื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะดีแล้วนะครับผมไม่ต้องแบบว่าเวอร์วังมีฉากเฮลิคอปเตอร์หรือมีฉากรถบรรทุกระเบิดอะไรอย่างเงี้ยสะพานขาดอะไรก็ไม่ต้องผมคิดว่าการดำเนินเรื่องแค่เนี้ยผมคิดว่าองค์รวมเนี่ยก็โอเคแล้วนะครับผมบางทีก็ชอบนะเดี๋ยวก็รอดูผลงานต่อๆไปของค่ายนี้แล้วกันนะครับอ่ะวันนี้เป็นการรีวิวที่ค่อนข้างกระชับนิดนึงเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่จะมาพูดเยอะคือมันดีผมรู้สึกว่ามันดีไปซะทั้งหมดนะใน EP แรกๆแต่ไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยเนื้อหามันจะเอื่อยมันจะเหนื่อยหรือเปล่าเพราะผมคิดว่าถ้ามีละครที่ทำเนื้อหาที่ค่อนข้างที่ไม่กระชับเนี่ยทำให้รู้สึกว่าไม่อยากดูแต่เรื่องนี้โอเคเลยนะครับผมมีความคิดเห็นยังไงก็ลองแชร์ความคิดเห็นกันดูนะครับสำหรับพวกคุณให้กี่คะแนนลองคอมเมนต์กันดูเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ